สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับปู ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามเนาะ เอฟ ซี ก็วันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ ไม่ได้ไปศาลนะฮะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะฮะไม่ทันรถนะครับและก็ อ่า มีธุระเนาะนะครับแล้วก็ได้คงอยู่ไว้นะฮะ ได้คง ไปทำธุระ นะครับ โอเคนะครับผมก็จะพามาดูบรรยากาศวันนี้นะครับฝนตกนะ เอฟ ซี ปสก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเนาะ เงียบแล้วนะเดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็รอลุงเนาะนะครับส่งกำลังใจ นะครับ ป้าซอปิดร้านแล้วเหรอ อ๋อ ดำเห่าอะไรครับ เปรี้ยวก็ อยู่ในความดูแลของป้าซอนะวันนี้ อยู่กันหมดเลยนะครับเป๋
ไอ้ดำอย่ามาได้โดนกัด ไอ้พวกนี้งูมาเอาอีกไป
นะครับ
ไม่ต้องมาเราเย็นๆค่อยมาเดี๋ยวไก่มาก่อนค่อยมา
บรรยากาศฝนตกเนาะ
น้ำเด็กค่อยมา เดี๋ยวไอ้เปรี้ยวมันกัดเอาไปไปกลับไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาตอนเย็นให้ข้าวให้กิน
ฝนตกปล่อยๆ บรรยากาศเนาะ กกอกนะครับ ฟ้าร้องมันครึ้ม ก็ปิดร้านกันหมดนะครับป้า ป้าคำใสเอาป้าหวัง รถใหญ่จำลองมาฝากตรงนี้เนาะโกโก้ บ่ายสามแล้วเนาะ ป้าคำใสก็เปิดร้าน
เออมาซอยแล้วก็จะเอาหมูเนาะ มันเห็นตัวเดียวเนาะ เหลือมันตายแล้ว
รถมา เราจะพาสีมาดู ซอยเศรษฐีนะครับ
พวกนี้เขาเห็นแล้ว
เดิน ดู เรื่อยๆ นะฮะ ฝนก็ตกปลายๆลงมาแล้วนะ มะละกอเยอะมาก
มันคิดได้ก็กระตู้กระตู้กระเตะ
วันลง ทุกคนอยู่นี่นะฮะสี
น่ะโต๊ะเอ้าโต๊ะเขา โต๊ะกันยังไง
อะไรอะไรอะไร
ได้จ้ะ
ซุ้มนี่ก็มาขึ้นมาไว้แล้วนะนะครับผม
ไว้
อ่า หลังจากยกเสร็จข้างล่างมาข้างบนนะฮะ เอฟ ซี นะครับ
โอเคกันนะ โอ้ก็มาซอยนั่นนั่น
โอ้โห
โอ้ก็ล้มอยู่นี่แหละค่ะมาซอยเขาคือว่าตัวเดียวนี่ ตัวเดียว
นี่นะครับ
ตัวเดียว สองเนาะ กัดเออกัดแล้วก็กินล่ะ
เดี๋ยวน้ำพริกเยอะมากเลยนะฮะ
กัดได้หางก็กินหาง จระเข้โอ้จระเข้คุกมันนะคะ
พริกนะครับให้ดูเต็มต้นเลยนะครับผม
อืม มันหากินไปคน มีโอ้อยากกิน โอ้ คุณนะ เขาก็ซอยมือ
วิวสวยนะครับ เวลาฝนตกเนาะ โล่งนะคือ อืม
อยู่ในรุ่นจะอ่อน
ฝนตกปล่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะ ไปรับลูกนะครับนำมาจากโรงเรียนนะฮะ นักเรียนเลิกแล้วนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะฮะ
ดูดูพี่กู เวลาลงน้ำลงลงน้ำ พี่ปูนะมันก็สู้พี่ปูก็ ไปลงก็ ต่ำไปมันก็ มาดูโอ้มันสู้ เก่ามันได้ได้เจมันได้ อืม ลงก็มันลงไม่ได้นี่มันล้อมไว้เลยนี่ นี่ เอาเยอะเขา โอ้โห มีดถุงมีดอะไรก็เอาเอาโป๊ะ อันอันควายตัวนั้นนะมึงเนี่ยกินหัวหั่นมันระเบิด เดี๋ยวเจอน้ำแล้วเจอน้ำแล้ว
อ่าฮะ ก็จะให้ดูรอบๆเนาะนะครับ ไปไปดูเรียนนั้นนะฮะ
หมาอะไรเลย
เป็นความทรงจำนะครับ ที่ไม่เคยลืมเลือนนะฮะ
อะไรเจอ โอ้กินลูกหมากู กินลูกหมา ขณะคนนี้จะคุยด้วยกู เขาบอก
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม
โอ้
กดไลค์
แล้วลงมาก็จะเพราะว่าหมามัน
กดแชร์ กดซับสไครบ์ ครับ ช่องแมงทับภู ชาแนล ครับ